ในคืนเดือนมืดกลางป่าใหญ่ กิ้งก่าผีและตุ๊กแกผีปรากฏตัวในเงามืด ว่ากันว่าพวกมันเป็นวิญญาณแห่งสัตว์เลื้อยคลาน ที่เคยถูกสาปจากคนโบราณ ให้สิงในป่าห้ามออกไปยังโลกมนุษย์เด็ดขาด คืนหนึ่งทั้งสองพบกันโดยบังเอิญ และตำนานศัตรูคู่แค้นก็เริ่มขึ้น ในกฎป่าแห่งนี้ถูกตั้งขึ้นมาว่า ห้ามให้กิ้งก่าผีและตุ๊กแกผีพบกัน เพราะพลังของพวกมันจะกระตุ้นพลังอาถรรพ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น คืนหนึ่ง กิ้งก่าผีชื่อเขียวพิษ และตุ๊กแกผีชื่อแดงเดือด ต่างออกล่าเหยื่อในอาณาเขตเดียวกัน โดยไม่รู้เลยว่าพวกมันกำลังละเมิดกฎแห่งป่าต้องห้าม เมื่อเขียวพิษและแดงเดือดเผชิญหน้ากัน สายฟ้าฟาดลงกลางป่า ทำให้พลังของพวกมันถูกปลดปล่อยอย่างไม่ตั้งใจ ส่งผลให้ภูตผีร้ายที่เคยหลับตื่นขึ้นมา เขียวพิษและแดงเดือดค้นพบว่าความลับที่ถูกซ่อนมานับร้อยปี ว่าพวกมันเคยเป็นพี่น้องกันในชาติปางก่อน แต่ถูกสาปให้เป็นศัตรูกันไปตลอดกาล พวกมันต้องเลือกว่าจะทำลายกันเองหรือหาทางแก้คำสาป ขณะที่ทั้งสองพยายามค้นหาทางออก พวกมันพบกับครูบาผีเฒ่า ผู้เฝ้าป่าต้องห้าม ผู้เฒ่ารู้ความลับทั้งหมด และเสนอทางเลือกให้พวกมันคืนสู่ร่างเดิม แต่ต้องผ่านบททดสอบอันตราย โดยเผชิญหน้ากับวิญญาณเงาทมิฬ พวกมันต้องร่วมมือกันต่อสู้กับอสูรกายที่เกิดจากความอาฆาตของป่าต้องห้าม เมื่อเขียวพิษและแดงเดือดร่วมมือกันต่อสู้ พลังในตัวพวกมันถูกปลุกขึ้นมาสูงสุด ทันใดนั้นมีแสงสีทองส่องประกายออกมาจากร่างของพวกมัน ร่างของกิ้งก่าผีและตุ๊กแกผีเริ่มสั่นไหว และเปลี่ยนรูปร่างกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ ความทรงจำของพวกเขาเริ่มกลับมา พวกเขาเคยเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรโบราณ ผู้ได้รับพรจากเทพแห่งป่า ให้ปกป้องธรรมชาติ แต่เพราะความทะเยอทะยานและความโลภของมนุษย์ทำให้พวกเขาถูกหลอกใช้ในการทำลายป่า และสุดท้ายเทพแห่งป่าจึงสาปพวกเขาให้กลายเป็นปีศาจเลื้อยคลาน ห้ามพบกันอีกตลอดกาล พวกเขาร่วมกันใช้พลังบริสุทธิ์ของตนเอง ปิดผนึกปีศาจตลอดกาล แต่ต้องแลกด้วยการหายไปจากโลกมนุษย์ กลายเป็นเพียงสายลมและแสงดาวที่เฝ้ามองป่าให้อยู่ในความสงบตลอดกาล